ถัดมาครับที่บูธ Aprilia ครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ นะครับผมก็มาต้องตากับรถต้องใช้คำว่าซูเปอร์สปอร์ตนะครับซูเปอร์สปอร์ตเพราะว่ามันสปอร์ตเร้าใจขั้นสุดขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับที่จอดอยู่ข้างๆผมแต่ว่ารายละเอียดและข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้ผมอธิบายหรือให้ผมเล่าเนี่ยมันก็คงจะเข้าไม่ถึงจุดเข้าไม่ถึงแก่นนะครับก็เลยเชิญพี่เกตนะครับกูรูนะครับเจ้าหน้าที่มาอธิบายให้ความรู้กับเราว่าเจ้านี่ครับ Aprilia นะครับ RSV หนึ่งพันหนึ่งร้อย Factory นะครับมีไฮไลท์เด็ดอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับพี่เกตครับรบกวนแนะนำให้พวกเราชาว nine CARTHAI ได้รู้จักเจ้า super sport bike คันนี้หน่อยครับผม
ได้ครับ โอเคครับ ก็เจ้านี่จะเป็นตัวล่าสุดที่เอามาขายในเมืองไทยนะครับ เป็นตัวท็อปในตระกูล RSV โฟร์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี นะครับ แรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเป็น สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ส่วนอย่างอื่นจุดเด่นๆของเขาเลยเนี่ย ก็คือเขาลดน้ำหนักให้เบาลงนะครับ ใช้ part คาร์บอนหลายๆอย่าง อย่างเช่นพวกบังโคลนหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี จี พี Aerodynamic Winglet มาให้ด้วย ส่วนของติดรถอย่างอื่นนะครับ ก็จะให้ของที่สมรรถนะสูงสุดในรถ production ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านี่นะครับ เป็นโช้ค Öhlins เอ็น ไอ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เบรก Brembo Stylema นะครับ ล้อก็จะเป็นล้ออลูมิเนียม forged ให้ด้วยนะครับ ส่วนปั๊มเบรกด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอ่า Brembo Radial Mount เบอร์ สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็ใหญ่สุดและเท่าที่มี ส่วนมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมี part คาร์บอนมาให้เป็นบางส่วนนะครับ อย่างเช่นชิ้นข้างตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวน็อตทั้งหมดเนี่ยจะเป็นน็อตยิงเลเซอร์คำว่า Aprilia นะครับ ซึ่งน้ำหนักค่อนข้างเบาเป็นเป็นน็อตอลูมิเนียมแบบพิเศษนะครับ โช้คหลังก็จะเป็น Öhlins ที ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ท่อ ท่อจะเป็น Akrapovic Slip On ไทเทเนียมนะครับ เจ้านี่ก็ตอนณตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนราคาแพงกว่านี้ ณตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นแหละนะครับ แคมเปญใน Motor Expo ก็จะมีพื้นฐานทั่วไปเป็นจดทะเบียนพรบประกันชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนอย่างอื่นเข้ามาคุยกับผมได้ที่บูธนะครับ